Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันที่ สี่ ของการล็อกดาวน์ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ที่ฟิลอัปเดตไปเมื่อวานคือฟิลโดนยกเลิกตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่บินภายในประเทศ ขนาดบินภายในประเทศยังโดนยกเลิกอะคิดดูสิว่าซวยขนาดไหนนะคะ ก็เมื่อวานไม่ได้ตัดสินใจไปซื้อตั๋วรถบัสนะคะ ก็คือเพื่อนไปซื้อตั๋วรถบัสกลับวันพรุ่งนี้ ฟิลก็แบบเออไม่กลับแล้วแหละ แฟนก็บอกว่าไม่ต้องกลับหรอกอยู่นี่แหละเดี๋ยวให้พ่อพาไปจ๊อบพาสปอร์ตก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ฟิลก็เลยเออไม่ไปก็ได้ไม่กลับแล้วบ้านบอกที่บ้านแล้วนะคะว่าไม่กลับ สุดท้ายแล้วตอนเย็นของเมื่อวานนะคะ ก็เลยคิดได้ว่า เอ้ยกลับดีกว่านะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะปิดไปถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าตอนสิ้นเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเขาเปิดแต่ประเทศเราปิดล่ะ ถ้าประเทศเราปิดคือถ้าตั๋วเครื่องบินภายในประเทศ ก็คือไม่มีอีกอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้บินกลับบ้านใช่ไหม ก็เลยตัดสินใจกลับนะคะ วันนี้ตอนเช้าไปหาตั๋วไปที่ เก้าเก้า ทัวร์ไปซื้อตั๋วก็คือไม่มีนะคะ เต็มหมดนะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ส่วน หลังจากนั้นนะคะ ฟิลก็ไปดูตั๋วที่ลักกินนะคะ ก็ไปดูตั๋ว เจ บี บูกิตกับยูฮิตัมเต็มนะคะ ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ แล้วก็เลยกลับบ้านนะคะ นั่งรถกลับมาก็เลยคิดได้ว่า เอ้ย มันมีไปลงอลอสตานี่หว่า ก็เลยเข้าไปดูตั๋วนะคะ search หาในอินเทอร์เน็ต มีตั๋วของบริษัทนะคะ สองบริษัท คือบริษัท Star Mart แล้วก็อีกอันนึงจำไม่ได้อะแต่ว่าพ่อแฟนแนะนำให้ซื้อตั๋วของ Star Mart นะคะ แปดสิบ เหรียญนะ จาก เจ บี ไปลงอลอสตานะคะ ก็น่าจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ ประมาณนั้นแหละปกติแล้วนะ ก็นั่นแหละค่ะ ขึ้นรถสี่ทุ่มไปถึงประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้าประมาณนี้แหละมั้งน่าจะนะคะ เสร็จแล้วฟิลก็ต้องหารถไปต่อนะคะ ที่ไปลงที่ด่านนะ ก็คือต้องหาแท็กซี่นะคะ น่าจะประมาณ หกสิบ เหรียญเท่าจากสนามบินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องดูอีกทีนะคะ กี่บาทก็ไม่รู้แหละ แต่ยังไงก็ต้องกลับนะคะ เพราะว่าไปถึงนู่นแล้วอะเนาะ เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายนะคะ ฟิลนะ ตอนแรกตัดสินใจว่าจะขนของไปเยอะมาก เพราะว่าเราต้องกลับไปอยู่นาน ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้กลับมาใช่ไหมคะ ซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้ ยี่สิบ กิโลนะคะ ทุกเที่ยวเลย แต่เนื่องจากว่ามีคนแชร์มาว่ารถเขาไม่ได้เข้าไปตรงด่านนะ เขาจะจอดให้ตรงที่ก่อนจะถึงด่านทหาร คือเวลาเราออกไปจากมาเลตรงด่านชายแดนเนี่ย มันจะมีด่านทหารก่อน เสร็จแล้วจะเป็นที่จ็อบพาสปอร์ตนะคะ จากนั้นเราต้องผ่านด่านตำรวจมาเลอีกก่อนที่จะเข้าไปด่านไทยนะคะ ก็มันไกลมากอะจากด่านตำรวจไปจ็อบพาสปอร์ตก็ไกลแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ด่านตำรวจ จากด่านทหารนะคะ ไปจ็อบพาสปอร์ตก็ไกลแล้ว จากจ็อบพาสปอร์ตไปด่านตำรวจก็ไกลอีกนะคะ แล้วตรงด่านตำรวจไปตรงที่ด่านไทยก็พอสมควรนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า ไอ้กระเป๋าเนี่ยเอาไปแค่นิดเดียวพอ เอาไปฟิลเอากระเป๋าลากใบเล็กไปใบหนึ่งแล้วก็เป้ใบหนึ่งนะคะ คือถ้าเอาใบใหญ่ไปน่าจะเหนื่อยมากนะคะ กระเป๋าหนักเราต้องลากไกลขนาดนั้น ก็ตัดสินใจนะคะว่าเออไม่เป็นไรหรอกเรากลับไปอยู่บ้านก็ต้องกักตัวอีกสิบสี่วันนะคะ ก็คงไม่ได้แบบว่าไปไหนมาไหน แล้วก็เสื้อผ้าก็คงไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ก็เลยเอาไปแค่ไม่กี่ชุดนะคะ แล้วก็เป็นพวกขนมนะคะ พวกมาม่าไปฝากน้องที่บ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เอาไปเจลล้างมือนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ อืม ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อในมาเลเซียก็คือแตะไปที่ หนึ่งพัน แล้วนะคะ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะมีทหารออกมาทำงานร่วมกับตำรวจนะคะ ก็จะมีการตรวจตาที่เข้มขึ้นนะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ย คนมาเลเซียหลายๆคนเนี่ยมีเยอะอยู่นะที่เขาไม่ทำตามนะคะ คือยังออกไปข้างนอกนะคะ เขาไม่ให้ออกไปก็ยังออกไปอยู่ แต่แถวบ้านฟิลจะบอกว่าเงียบมาก คนไม่ออกบ้านเลย คือที่ฟิลอยู่ไม่ใช่คอนโดนะ เป็นบ้านเป็นหลังๆเลยนะคะ แต่ว่าเวลาฟิลเดินออกไปตรงหน้าต่างอะไปส่องดูนะคะ ไม่มีใครเดินออกมาสูดอากาศข้างนอกแบบ คือทุกคนอยู่ในบ้านจริงๆอะ ขังตัวเองอยู่ในบ้านเลยนะ แบบ เฮ้ย คุณออกเดิน ไม่ใช่ออกเดิน เดินออกมาหน้าบ้านมาสูดอากาศบ้างก็ได้ มาดูต้นมงต้นไม้หน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ ฟิลเนี่ยจะมีอาหารแมวที่บ้านนะคะ แต่ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงนะ ฟิลจะเอาอาหารแมวเนี่ยใส่ อ่า เรียกว่าอะไรอะ ใส่จานไว้ให้แมวกินนะคะ เป็นแมวจรจัดนี่แหละ คือสงสารนะคะ ช่วงนี้คนไม่ได้ออกบ้านอะ แมวจรจัดก็จะไม่มีอาหารกิน ก็ต้องใส่ไว้ให้เขานะคะ หมดทุกวันใส่แบบ มันมีสองหลุมใช่ไหม ที่เป็นแบบว่าที่ใส่อาหารแมว มีสองหลุมใส่ไว้แบบเต็มทั้งสองหลุมเลยนะ ทุกเช้าตื่นมาดูคืออาหารเกลี้ยงนะคะ ไม่เหลือสักเม็ดเลย คือกินกันจุมาก ไม่รู้ว่าแมวกี่ตัวนะคะ ก็จะมีขาโจตัวหนึ่งคือตัวสีดำ มันน่ากลัวมาก คือมันแบบไม่เป็นมิตรกับคน แต่มันกลัวคนนะ มันเจอคนมันก็จะวิ่งหนี แต่ว่ามันไม่เป็นมิตร แล้วก็แต่มันชอบมากินข้าวที่บ้านนะคะ คือชอบมากินอาหารที่บ้าน มันเป็นขาโจ วันนั้นก็เห็นมันข่มขืนแมวตัวเมียนะคะ ก็เลยไล่มันนะ มันกัดคอ กัดคอแมวตัวเมียนะคะ แล้วก็แบบจะข่มขืนแมวตัวเมีย แต่แมวตัวเมียก็ไม่ยอม แมวตัวเมียก็แบบนอนแบบว่าไม่ ไม่ให้มันแบบทำได้อะ ก็เลยช่วยแมวตัวเมียนะคะ วันนั้นไล่มันไปนะ มันก็เหมือนจะจำอะ มันมองหน้าจ้องแบบ จ้องแบบจำหน้ามึงไว้ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มากินข้าวที่บ้านตลอดนะ บางวันมันก็มาเดินบนหลังคาบ้านตรงแบบมองไปตรงหน้าต่างอะ มันมาเดินบนหลังคาบ้านนะคะ คือแบบเป็นแมวที่แบบเหมือนเป็นแมว เขาเรียกว่าอะไรอะ แมวมาเฟีย แล้วมันเป็นสีดำนะคะ มันก็ถ้าคนไม่ชอบก็คิดว่าแมวดำน่ากลัวเนาะ แต่มันก็ไม่น่ากลัวหรอก มันก็น่ารักของมันอยู่ แต่มันชอบทำตัวเป็นขาโจนะคะ แต่ก็นั่นแหละ เอาอาหารให้กินมากินแล้วมันก็หนีนะคะ มันไม่ให้จับ ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไง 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 จะคือจะพูดอะไรก็คิดไม่ออกเลย ก็ถ้ายังไงพรุ่งนี้เป็นไปได้ก็จะถ่าย vlog นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เวลาเดินทางนะคะ ว่าเวลาเดินทางเนี่ย ช่วงที่เขาปิดประเทศเนี่ย ฟิลเดินทางยังไงนะคะ แต่มันก็เป็นปกติของการเดินทางนะ คือการเดินทางระหว่างรัฐมันก็ใช้รถบัสถ้าไม่นั่งเครื่องนะคะ ปกติฟิลก็นั่ง เจ บี ไปที่ด่านอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นปกติ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือต้องนั่งรถบัสของบริษัทในมาเลนะคะ ปกตินั่งของบริษัทไทยนะ ก็นั่นแหละค่ะ เอาใจช่วยฟิลด้วยนะคะ หวังว่าฟิลจะเดินทางปลอดภัยจนถึงบ้านนะคะ เตรียมตัวอย่างดีแค่ไหนก็เหนื่อยใจกับการหาตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ตั๋วบัสนี่แหละ คือแบบปวดหัวมาก เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> ที่แบบว่าเข้ามารับฟังฟิลบ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยังไงเดี๋ยวฟิลจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย